โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับ Chapter ทู ใน part ที่สองของเราแล้วนะฮะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มเลย ข่าวร้าย เซียงซูพาลูกศิษย์ของข้าไปสำนักเฮโร่กันหมดเลย สำนักของข้าคงต้องปิดตัวลงแล้ววะ เจ้าเมืองมาที่นี่และบอกว่าข้ามีเวลาเพียงแค่วันเดียว แล้วสำนักของข้าก็จะไม่ได้เข้าร่วมในงานประลองยุทธด้วยสิ แต่เจ้ายังมีลูกศิษย์อีกหนึ่งคนนะหนึ่งคนก็พอที่จะเข้าร่วมงานประลองยุทธได้แล้วล่ะ เจ้าแค่ต้องพิสูจน์ให้เจ้าเมืองเห็น <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะให้เราฟัดกับเจ้าเมืองนะฮะ มาครับยกที่หนึ่ง นั่นไงเจ้าเมืองจริงๆด้วย Come on man เอ้ย <laughs> แม่ผมชอบนะไอ้มันเป็นหอกหรือ ไม่รู้อาจจะเงี้ยวง้าวเหรอ ผมจำชื่อมันไม่ได้อะไอ้อาวุธแบบนี้เขาเรียกว่าง้าวหรืออะไรสักอย่างนะฮะ แม่ มันตีไกลมากเลยอะผมชอบอยู่นะ แต่ว่า <laughs> ในแคปต่อไปเราอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะ เพราะว่าพลังโจมตีมันอาจจะ เอ้ยมันแพงอะนะ <laughs> หกพัน shadow พระเจ้าช่วย หกพันเงาอะฮะ ค่าอัปเกรดอย่างแพงเลย สู้ไม่ไหว <laughs> มา ติดค้างคาวไปเพื่อน เมื่อกี้ผมน่าจะชาร์จรออะกดค้างอะ ไป Shadow โอ้ Shadow เท่มาก เหมือนนั่งพวกแบบ พรมอะ โอเคนะฮะ เจ้าชนะ สวยงาม โหเวล <laughs> ขึ้นด้วยความรวดเร็วนะฮะ มันมีอยู่กี่ chapter นะผมลืมละ งานประลองยุทธร้อยสำนักใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว นักสู้จากทั่วมุมโลกกำลังต่างพากันมาที่นี่ โอ้โห งานใหญ่ บางทีอาจจะมีโอกาสที่เราจะหาข้อมูลได้ ขายของ <laughs> ต่อฮะ เผชิญหน้ากับขาโหดตั้งแต่ครั้งแรกที่สู้เลยนะ แต่ขอบอกว่าศึกครั้งนี้มันเป็นความแข็งแกร่งของเจ้าจะกลายเป็นคู่ประจักษ์ของเจ้า อะไรอะงง <laughs> ประมาณแบบว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นที่ประจักษ์งั้นเหรอ ทันทีที่มิกเห็นท่าต่อสู้ของเจ้า นางก็จะเลียนแบบท่าต่อสู้ของเจ้าได้หมด มีมิกนะฮะ ไม่ใช่มิก เมื่อกี้ผมอ่านชื่อมันผมได้ยิน ผมเห็นแต่คำว่ามิกอย่างเดียว มันชื่อมีมิกนี่ นี่ไง สับ Come on man รู้สึกว่ามันจะไม่ใส่หมวกกันด้วยนะ <laughs> แล้วชุดนี่คือแบบ โอ้โห ก๊อปปี้เรามาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ท่าตี โอ้โห ก๊อปปี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า <laughs> แลดูเขาจะมีฝีมือกว่ากูฮะ ไปละ นี่แหละ <laughs> สะกิดสะกิดฮะ ไม่เข้าจริงอ่ะ ไป โอ้บล็อกได้หมดเลย เกินไปพี่เกินไป ขอเสียบทีนึง มา อู้ยี่เกือบได้แล้ว มาจังหวะนี้แหละฮะ ไม่รอดแล้วมิก ผมเรียกมิกพอกัน มีมิกมันแบบ <laughs> เรียกยาก มาฮะยกที่สอง มา โอ้โห เปิด shadow อัดเลย โอ้ไม่ ไม่ มา คนใช้ shadow ได้มีแค่ข้าเท่านั้น นี่ bye bye <laughs> มันจะเอา shadow อัดเราอะ <laughs> แต่คงไม่ทันแล้วนะฮะ เราไวกว่า เรียบร้อย ครึ่งหนึ่งเวลห้าแล้วมั้ง เอายังไม่ครึ่งนะฮะ โอ้โห หนทางยาวไกลอ่ะ <laughs> สวย ได้ skill ง้าวมา มัน มันง้าวหรือเงี้ยวหรืออะไรวะลืมละ ยินดีด้วย ข้าจะดีใจมากที่ได้เห็นเจ้าเข้ารอบชิงชนะเลิศ ภาษาของนางแปลว่า ข้าจะฟันข้างหลังเจ้าแล้วก็เต้นฉลองอยู่บนหลุมศพ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านางก็มาต่อสู้ครั้งนี้ด้วย ที่นี่ด้วยนะฮะ <laughs> มันก็เอาไปว่าแบบตามความเข้าใจของแต่ละคนนะเนาะ ปกติพวกเฮโร่จะไม่เข้าร่วมงานประลองหรอกนะ ที่โรนินมาสู้ก็เพื่อความยุติธรรมเท่านั้น อ๋อ เราจะได้สู้กับโรนินนะฮะ นึกถึงหนังโรนินเลยอะ มา สู้กับโรนินนะครับ แหมรอบนี้ใส่หมวกแล้ว อุ้ย พลาด อุ้ย <laughs> พลาดสอง มาดี ถอยก่อน หัวแตก ชีวิตจริงมีหัวหลุดออกจากบ่ากันบ้างอะครับผมว่า ไป สะกิดไปเล็กน้อย อุ้ย ไม่ทัน no no โดนอัดมุม <laughs> อันตรายละโดนอัดมุม เสียวๆ ไปฮะ สับ อุ้ย บล็อกได้หมดเลย ใช้เท้าบ้างแล้วกันนะฮะ ประเด็นคือใช้เท้าว่าแบบ shadow มันขึ้นไวด้วยไง เพราะว่าผมไปใส่ perk มานะฮะ นี่แน่ โจมตีที่หัว ติด critical ไม่รอดนะมึง กูบอกไว้มึงไม่รอดแล้ว นี่ นายอ่ะ ได้ตายไปแล้ว เรียบร้อยนะฮะ สวยงาม มาฮะ ยกต่อไป เฮ้ย ทันไหม อุ้ย ทันด้วย ไปเลย เข้ามุมไป เข้ามุมไปเลย นี่ ปัง โยน จบ <laughs> เรียบร้อยนะฮะ อัดมันเข้ามุมได้ก็คือจบแล้ว <laughs> สวยงามนะครับ ครึ่งหนึ่งเวลห้ามั้ง อ้าวเลยละ สองตัวก็น่าจะเวลหกแล้วมั้งครับ ผมดูนะ สวยงาม ขอโทษทีนะแต่ข้ามีแขกอยู่คนหนึ่งเขาเป็นชาววีเจียนได้รับการคุ้มครองจากทางการทูตเขาเฝ้าถามเกี่ยวกับเจ้าอยู่นะ อืมมาเฝ้าถามถึงเรานานแล้วด้วยนะฮะประเด็น ใครวะ อ้าว <laughs> ขายของมันขึ้นบังอ่ะโอ้ อ้าวนิวรันนิวรันขอโทษฮะขอโทษ ผู้หลบหนีฝ่ายวีเจียนขอกล่าวคำสวัสดีข้าคือเอกอัครราชทูตและได้รับคำสั่งให้จับกุมตัวเจ้ากลับไปที่ค่าย ในกรณีที่เจ้าขัดขืนข้ามีสิทธิ์ที่จะใช้กำลัง ว้าวไอตัวเอกเอกอัครราชทูตตัวนี้ผมว่ามันเท่มากเลยนะผมชอบชุดมันอะกับทรงผมอะ ทรงผมแม่งอย่างเท่เลยดูสิ <laughs> อุ้ยขออภัยคำหยาบนะครับคือทรงผมมันเท่มากนะครับผม แหม มา come on <laughs> อย่าพึ่งนะขอทิ้งระยะห่างนิดนึงนะฮะแล้วก็ค่อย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 เบียดเข้าไปนะฮะ อุ้ยไม่ทัน ลืมลืมลีเจียนมันแบบมันไม่ใช่แบบไดนาตี้อะไดนาตี้มันทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้อะที่แบบยังไงอะมันบล็อกได้คู่นึงอะไรประมาณเนี้ย อืมสับ โอ้หินขึ้นวะ สับอีกรอบนึงโอ้ไม่ทันฮะเอ้าทันเฉย มา เขาเปิด Shadow ว่ะเอ้าอุ้ยโดนจนได้ เออแต่ Shadow เมื่อกี้เท่นะ Come on man ไม่ทันแล้วบ๊ายบาย แหม่รอบต่อไปเรา Shadow อัดเลยดีไหม <laughs> จบด้วยความรวดเร็ว ยกที่สองนะฮะ ถอยก่อน โอ้ไม่ทันอ่ะ ผมจะตีแบบถอยไม่ทันไปเข้ามุมไป มันจบแล้วเอกอัครราชทูต ไป <laughs> ตายนะฮะเรียบร้อย โดน Shadow อัดแป๊บเดียวตายอ่ะ เวลหกต้องมาแล้ว โอ้พระเจ้าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะผมดูละ เกาะ ไม่ <laughs> ต้องอัพแล้วมั้งให้น้อยขนาดนี้ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะ ถึงแม้ไดนาตี้จะเป็นฝ่ายโจมตีพวกเราก่อน ไม่ใช่ฝ่ายไดนาตี้ที่ทำแต่เป็นแผนของขุนศึกคนหนึ่งที่พยายามแย่งชิงอำนาจตั้งหาก ข้าไม่สนเจ้าคงจะสังเกตเห็นว่าเมืองของเจ้ากำลังฉลองกันแทนที่จะถูกเผาสิ่งที่วีเจียนทำนั้นมันถือว่าปาณีมาก <laughs> แหมใครๆก็ต้องแค้นนะเนาะแต่เกณฑ์ที่เรากำหนดไว้มันไม่ง่ายเลยเราพร้อมที่จะทำลายพลังเงาทั้งหมดของไดนาตี้แล้ว คือจะถอนรากถอนโคนว่างั้น นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก่อนรอบชิงเจ้าช่วยสำนักของข้าเอาไว้หลายอย่างข้ารู้สึกขอบคุณเจ้าจากใจจริง ใช่ แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลอะไรที่ต้องหยุดตอนนี้ ช่วยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคู่ต่อสู้คนต่อไปที เกาะของเขาเจ้าเคยเห็นมาก่อนใช่ไหม เกาะทำไมอ่ะ มันคือหน่วยอีริกส์ปีศาจทอง ข้าเคยสังกัดหน่วยนี้กับบิดาของจูน ฝีมือแก่งกล้าไม่ด้อยไปกว่าพวกเฮโร่เลย <laughs> เจอของหนักนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าจะหนักกว่ารอบเมื่อกี้ไหม ไปเริ่มเลย ยกที่หนึ่งนะฮะ ปีศาจทอง โอ้ชุดเกราะเดียวกับเราใน part ที่แล้วเลยนะฮะ <laughs> แต่รอบนี้ไม่ได้เอามานะครับ เพราะว่าพลังมันต่ำไปแล้ว Come on man Come on bro Come on Come here ไปละไปละกูออกละกูออกละกูไม่อยู่แล้วนี่จะปาดาวกระจายงั้นหรือ <laughs> แม่ อยู่ใกล้มันไม่ได้ฮะอาวุธอันนี้มันตีไวอ้าวโดนเท้าเท้าก็เท้าดิมาเราตีสอง step อุ้ยพลาด นี่ซับ เรียบร้อยติดสถานะไป พลาดนิดเดียวฮะ นิดเดียวนิดเดียวโอเคมันไม่รอดแล้ว <laughs> แตก โอเคฮะยกที่สองนะครับผม ถอยแป๊บ ไม่ต้องถอยแล้วมั้ง อุ้ยมาดิเข้ามุมไป รถเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะฮะไป โอ้ไม่ตายด้วยไปโดนเท้าอัดซะ ท่านี่แบบเต้นบีบอยชัดๆเลยอะ <laughs> โคตรโหด เจ้าชนะเรียบร้อยนะครับ กูชอบเพลงอะเพลงเพลินมากเลยนะครับ เอาเพลงไปเปิดตอนนั่งสมาธินี่หลับเลยนะหยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น ใกล้ถึงรอบชิงแล้วข้าไม่เห็นหน้ากีโบมาสักพักแล้วนะนางถอนตัวเหรอ นางไม่ได้เข้าร่วมการประลองเลยข้าลองสืบดูแล้วมีคนเห็นนางอยู่แถวๆในวังในคืนนั้น อ้าว และนางมีความเกี่ยวพันกับเติ้นหวาวคนที่นำกองทัพไดนาตี้บุกวีเจียนและเอกอัครราชทูต โอ้โห มีเหลืองนะฮะ ตายแล้ว อย่างที่บอกเราจะสะสางเรื่องต่างๆกันที่นี่ตอนนี้ข้าไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าแล้วถ้าการต่อสู้ใหม่ของข้านั้นสุดยอดมากเลยนะขอบอกเสียงซูโอ้โหนี่แค้นกันอะไรขนาดนั้นเนี่ย เจ้าใช้เวลาเป็นฮีโร่ได้ไม่นานเลยนะเป็นการฝึกแบบพิเศษเร่งรัดงั้นเหรอ จูนก็ถามด้วยความสงสัยนะฮะ ผมเปลี่ยนสายไวมากข้าก็แค่หัวไวที่สำนักของกีโบตอนนี้ข้าคือเบอร์หนึ่งนางบอกว่าข้าเป็นคนเดียวที่คู่ควรจะต่อกรกับเจ้า โอ้มั่นใจขนาดนั้นเชียว <laughs> หวังว่าเขาจะมีฝีมือนะฮะ มามาดูกันว่าเขาโม้หรือว่าเรื่องจริง อ๋อเอ้ยบัดซบ โอ้โห หมุนทวนแล้วทำตกนะฮะเจ้าจะไม่ลืมข้าแน่นอน <laughs> อืมสับอุ้ยอึดอยู่นะ มันตีไม่ค่อยเข้าอ่ะโอ้ยโอ้ยโดนนะโดนนะเออโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะพวกเขาทำแบบนี้แบบนั้นได้ไง เมื่อกี้เหมือนเซียงซูมันจะทำดาบตกนะฮะโอ้โห ตอนนี้มันทำอาวุธในมือผมตกอุ้ยต่อยไม่ทันน่ะ ผมต้องใช้เท้ากับหมัดแล้ว อาวุธหลักใช้ไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห เอาอ่ะเซียงซูเซียงซูในใจเย็น ตอนนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าดูแสดงอะไร มาขอดีๆหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็หมดแมน ติดเล่นไปหน่อยนะฮะเมื่อกี้อาวุธตกนี่คือผมรู้งานเลยว่ามันไม่ธรรมดาละ ก็หมดแมน เตะอัดงัดขามันไม่ลงเลยอ่ะขามันแข็งเนาะ ขาแข็งงั้นเหรอ อุ้ยแข็งจริง โอ้ไม่ทัน Come on man Come on man ทิ้งระยะห่าง bye bye เซียงซูเจ้าไม่รอดแล้ว เปิดขาเรียบร้อยนะฮะ ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งล้มเสียงดัง bye bye รอบสองนะฮะรอบเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย เจ้าจะได้เผชิญหน้ากับพลังใหม่ <laughs> นี่ยังไม่ใหม่อีกเหรอ Come on มันก็จะปาเหมือนกันนะฮะใจตรงกันอีก โอ้ยอาวุธมันคิดที่ข้อแล้ว ผมจะพยายามไม่ให้มันตีนะฮะไปจังหวะนี้แหละชาร์จโอ้โหขนาดชาร์จแล้วเนี่ย ยังแบบยังเข้าแบบขี้ปะติ๋วอ่ะ <laughs> แหมมันอุ้ยเราชิดมุมฮะเราเสียเปรียบมากเลย เสียเปรียบเกินไปละผมต้องเว้นระยะห่างกว่านี้อุ้ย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 อย่าพึ่ง เขาวาร์ปได้ว่ะโอ้โหคอมโบเยอะ มา ล้มแล้วก็ซ้ำนะฮะตามสเต็ปของเกม ไม่ทันว่ะ โดนเท้าไป ผมจะงัดขามันลงไม่ได้เลยอะ แบบมันบล็อกเก่งมากอะ <laughs> โอ้โหยิงดาวกระจายอีก มาโยนมาโยนกลับไม่โกง bye bye เซียงซู อีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวคอมโบเดียวเท่านั้นโอ้ไม่ได้อะ อีกหนึ่งเขา ตายซะเซียงซูอืมแทง โอ้โห ชีวิตจริงเนี่ยแบบผมว่าเสียบทะลุอกไปแล้วนะ ยกที่สามนะฮะน่าจะเป็นยกสุดท้ายวะ ไปกาเวนไม่เข้าใจอะไรเลย อุ้ยมาเข้ามุมไปเซียงซู รถเยอะอยู่อ๋อกดผิดกดผิดเฮ้ยได้อยู่อย่าทำเป็นเล่นไปอืม ไปอีกรอบนึงโอ้โหไม่ทันทันไม่ทันไม่ไม่ทันนะฮะจะใช้ step B-boy แต่เราก็ลดเลือดมันได้เยอะอยู่นะ โอเคเลือดเหลือเท่านี้สู้ได้สบายนะฮะ ติดค้างคาวไปเออคืออย่างนั้นแหละติดค้างคาวไปมึงโอ้ยบล็อกได้อีก สวยวะก็ติดมุม <laughs> ติดมุมโคตรซวยเลย ใช้เท้าใช้เท้าอูเท้าไม่ทันอะ ข้าจะแก้แค้นเจ้าจนได้ แค้นอะไรขนาดนั้นน่ะ เราไปทำอะไรให้วะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเสียงสู้ แม่เหมือนเขาจะโกรธเราจริงๆนะ โกรธอะไรขนาดนั้น <laughs> มานะฮะก็ตามเนื้อเรื่องนะครับผม ได้ skill กระบองมาใหม่นะฮะ แต่กระบองนี้เป็นอาวุธที่ผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> มันยังไม่จบหรอกข้าจะศึกษาท่าต่อสู้ในโลกนี้ให้หมดและจะต้องมีท่าที่เจ้าเอาชนะข้าไปได้แน่นอน โอ้โห ความพยายามสูงนะฮะ เราได้แชมป์แล้วว่าแต่จักรพรรดิอยู่ที่ไหนข้านึกว่าพระองค์จะปรากฏตัวในรอบชิงซะอีก จักรพรรดิทรงมีภารกิจด่วนที่ต้องไปจัดการรัชทายาทจะเป็นผู้ให้รางวัลเจ้าเอง เท่าที่ข้ารู้พระองค์ไม่มีพระโอรสจุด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  มีแต่พระธิดาโอเคนะฮะก็ตามนั้นโอเคสำหรับผมใน part นี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละไปครับบ๊ายบาย